อันนี้คือ ลงท่านของน้องพิมพ์ดาราทิพย์เด้อค่ะ
ไลฟ์สดบ่เอาเอาถ่ายรูปสิ
จ้ะ เด้อค่ะชาวบ้านเพิ่นมานั่งอันนี้กันเด้อค่ะนี่มาหลายค่ะ มาหลายคนค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง พี่น้องชาวบ้านมา
มานี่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 
ค่ะ
ฮะ โบดื้อ วายลูกเอาหังก็นั่ง
ค่ะนี่พี่น้องเพิ่นมากันหลายหนามากตาค่ะ
มาท่านใดบ่ได้เอามาอันนี้ได้
ไอศครีมของน้องฟิล์มค่ะ มาเห็ดลงท่านเด้อค่ะน้องฟิล์มดาราทิพย์เด้อค่ะ
อยากถ่ายรูปเหมือนกัน อยากถ่ายรูปเหมือนกัน
บ่เอาขาตั้งมาให้แม่แน่ด้าแม่สิตั้งไว้ใช่
นี่ยังนี่ ยุ่งจริงป้อง
อันนี้ลงท่านของแม่ว่าว่าเด้อค่ะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำปั่นเด้อค่ะ เด้อมีคนของแม่ว่าว่าค่ะ นี่อะไร พี่น้องกำลังมาเด้อค่ะ ยังบ่หลายค่ะ กำลังมาเรื่อยๆค่ะ มันยังบ่แข็ง
ไอ้มันก็วิจุด้วยคือคือมันแฉปิดเอาไว้ก่อนนั้น
ปิดให้มันแข็ง
มันไม่เห็นบ่แข็ง
เฮ็ดแล้วก็เพิ่งเอามาน้ำเด้อพันแข็ง
เออ มันบ่แข็งมันเลว
รอให้มันแข็งจักหน่อยกัน
แต่กี้เต้า เออกี่โทเต้ามันเอากระพ้นกี้ไงโย